ของ RS นะครับซึ่งอย่างที่เคยเรียนนะครับว่าเรามีความตั้งใจนะครับจะนำลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกอย่าง Laliga สเปนนะครับมาให้คนไทยได้ดูกันง่ายๆนะครับซึ่ง 18 สิงหานี้ก็เริ่มเตะนะครับในฤดูกาลใหม่ก็ คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่แฟนบอลชาวไทยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆที่ติดตามฟุตบอลของสเปนนะครับน่าจะได้มีโอกาสเข้าถึงแล้วก็ชมได้อย่างง่ายดายนะครับมากกว่า อาจจะง่ายกว่า ทุกๆ ครั้งในประวัติศาสตร์ของเราก็ได้นะครับจริงๆเป็นความตั้งใจของเราอยู่แล้วนะครับว่านอกจากช่องของ RS Sport Laliga จะมีแมตช์ฟุตบอลนะฮะถ่ายทอดสดครบ 380 แมตช์แล้วเนี่ยทีมงานนะครับก็มีความตั้งใจนะครับจะ ผลิตรายการ ที่หลากหลายนะครับให้เราได้เห็นทุกแง่มุมนะครับ นอก ให้เป็น sport variety จริงๆนะครับซึ่งก็เชื่อว่า แฟนบอลหรือแฟนที่ติดตามช่อง RS Sport Laliga นั้นน่าจะได้อรรถรสนะครับในการชม ฟุตบอล Laliga สเปนในแง่มุมที่หลากหลายขึ้นครับ